ค่ะมื้อนี้มาทำไข่พะโล้กันเด้อค่ะพี่น้อง ทำเองกินเองเด้อจ้า ไข่พะโล้กระดูกหมูจ้ายั่วๆพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ กระดูกหมูยั่วๆค่ะ ทำกินเองเด้อพี่น้องสดอ้อๆเลยค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากค่ะ ทำกินเองค่ะ ใส่สามเกลอนะคะ มีผักชี รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เราตำแล้วเราก็มาผัดเครื่องแกงเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็เอาผงพะโล้ลงเลยเด้อค่ะ ง่ายๆ ผงพะโล้แม่ไปไหน นี่ตัวตัวนี้นะคะ ผงพะโล้รสดีเนี่ยค่ะ ง่ายเลยค่ะ เราก็ตุ๋นหมูไว้ใช่ไหม พอเราตุ๋นหมูเสร็จเราก็เอามาลงเครื่องค่ะ ที่เราทำไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆค่ะ ทำกินเองเด้อ ใส่ผักชีลงไปอีกเพิ่มความหอม ค่ะ มื้อนี้แม่ก็นำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ ทำกินเองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่กินได้เด็กก็กินดีนะคะ เป็นไข่พะโล้ ไข่พะโล้หมูค่ะ ใส่เป็นกระดูกหมูเนาะพี่น้องเนาะ ซี่โครงหมูเนาะค่ะ ตักให้พี่น้องยั่วๆ กินข้าวไปเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินไข่พะโล้นำแม่ ร้อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ร้อนๆเลย โชว์พี่น้อง โชว์พี่น้องบุบๆเลยครับ บุบๆเลยครับ โอ้คุณแม่ ไปกับเขาไปเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินไข่พะโล้นำกันครับ แซ่บๆค่ะ อาหารทำกินเองเนาะพี่น้องเนาะ บ้านๆทำง่ายๆค่ะ เราทำน้ำซุปให้หอม คือไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่ปริมาณที่เราชอบเนาะ เครื่องเขาเข้มข้นเขาปรุงมาแล้วค่ะ เราไม่ต้องใส่อะไรเลย แค่ผงพะโล้สำเร็จถุงเดียว ง่ายมาก ค่ะ คลิปนี้แม่โจ้ก็เอาไข่พะโล้กระดูกหมูมาฝากเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องมีแต่ความสุขเจริญเด้อค่ะ เฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ